มาชมมุ้งลวดจีบนะฮะแบบที่สี่กันนะฮะ นะครับจะเป็นมุ้งลวดจีบสำหรับประตูเขาเรียกว่ามุ้งลวดจีบรางตะขาบหรือว่ามุ้งลวดจีบแบบเก็บรางนั่นเองนะครับไปชมกันครับ รางข้างล่างเขามีแค่นี้นะฮะขาวๆนี่คือบูธตัวอย่างนะครับส่วนไอ้ดำๆเนี่ยก็คือไกด์รางเพื่อที่จะไม่ให้ นี่ฮะนี่ฮะเป็นโซ่รองรับนะฮะนี่ฮะโซ่ตะขาบนี่ฮะรองรับผ้ามุ้งนะฮะ นะฮะอันนี้ก็เปรียบเสมือนรางเขานะฮะเนี่ย เขาจะมีไกด์ข้างล่างเนี่ยฮะไกด์ข้างล่างนะครับเพื่อกันรางนะฮะนี่ฮะไกด์ข้างล่างอันนี้นะฮะเนี่ยเพื่อกันรางตะขาบนี้ วิ่งวิ่งให้มันได้แนวให้มันได้ระดับนะฮะ นี่ครับ นี่ครับเขาเรียกว่ามุ้งจีบแบบเก็บรางนะฮะทำไมฮะทำไมต้องเก็บรางนะฮะเพราะว่าบางบ้านนะครับก็จะมีแบบเด็กซนๆนะครับบางบ้านจะมีแบบคนแก่แบบซนๆเฮ้ย เดี๋ยว อ่าผู้สูงอายุ ไม่ซนไม่ซนนะฮะมองไม่เห็นมุ้งนะฮะไอ้ซนนี่เด็กนะฮะ ผู้สูงอายุที่แบบเออแบบมองไม่เห็นมุ้งแล้วมาแบบเร็วแล้วชนมุ้งเลยมาเร็วไหมผู้สูงอายุ ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็วเอ่อมาแบบมองไม่ค่อยเห็นมุ้งนะฮะแล้วก็จะเดินผ่านมุ้งเข้าไป เดินผ่านมุ้งเข้าไปทำให้มุ้งมันเสียง่ายนะฮะแล้วสำหรับเด็กก็จะแบบวิ่งทะลุปุโป่งไปเลยหรือสุนัขหมาแมวนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานี่แหละจอมซนในบ้านนะฮะ นะครับ เขาอาจจะมาสะดุดรางข้างล่างได้นะฮะ นะฮะถ้ามีรางข้างล่างสูงๆเหมือนรุ่นอื่นนะฮะแต่รุ่นนี้เขาจะเรียบๆกวาดฝุ่นออกจากบ้านได้เลยนะฮะ เรียบรู้นะฮะใช้งานง่ายดึงใช้งานสะดวกสบายนะฮะนี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะดึงง่ายนะฮะนี่ฮะ เนี่ย เอาออกนี่นะฮะ นี่ครับผมสำหรับประตูนะฮะนะครับสวยงามนี่ครับมีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับ สีวงกบเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด อ่าเจ็ดแปดสีเลยแล้วก็สีผ้ามุ้งมีอยู่สองสีนะครับสีเทาและสีดำมุ้งลวดจีบแบบที่สี่นะครับมุ้งลวดจีบแบบเก็บรางหรือว่ามุ้งลวดจีบแบบ รางบานอิสระนะครับสำหรับรางข้างล่างสะดวกสบายในการเดินนะฮะนะครับผมถ้าใครยกขาไม่ขึ้นเอามุ้งลวดแบบนี้ไปใช้นะฮะนี่เดินลากเข้าไปได้เลยครับนี่สุดยอดเลยนะเจอกันในคลิปต่อไปนะฮะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอในรุ่นต่อไปครับสวัสดีครับ